เริ่มมันก็ขายสปอนก่อนเลยก็แล้วกันสำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกมนะครับผมสามารถไปเติมได้ที่ Mellotopup นะฮะ เติมถูกเติมไวนะครับผมปลอดภัยใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะ สามารถทักเข้าไปในเพจได้เลยนะครับผมหรือใครมีไลน์ก็แอดไลน์ไปถามแอดได้เลยนะฮะ อย่าลืมไปใช้บริการกันนะ ถึงวันที่ต้องไปเรียนไปทำงานทีไรเนี่ยร่างกายนี่ก็ง่วงจังเลยง่วงไม่รู้เวลาเวลา หรือถึงแม้ตอนจะเข้าไปทำ quest ประจำวันใน Genshin เนี่ย quest มันก็พาเราเบื่อเบื่อจนเดินตกหน้าผาเหมือนใครแถวเนี้ยพูดถึงใครวะวันนี้ผมมาเสนอจริงๆก็มาขายแหละ Limitless เม็ดอมตาตื่น กินแล้วโฟกัสได้ไม่มีหลุด มีสารสกัดจากชาเขียว วิตามินซี วิตามิน บี หก และ สิบสอง มีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง ทานง่าย รสมะนาว พกพาสะดวก หากใครสนใจก็สามารถสั่งออนไลน์ในลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ากดสั่งไปแล้วก็ขอแถมความรักของเจ้าของช่องให้ด้วยละกันนะ คือต้องไม่เชื่อแน่ๆเลยว่าตั้งแต่ตัวละคร Dehya เข้ามาเนี่ยประมาณสองในสี่ของช่องคอมเมนต์ในช่องผมเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับตัวละคร Dehya เนี่ยเกือบทั้งหมดเลยมีเยอะจนเอียนเลยฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะยังไงช่องนี้ก็อิสระในการแสดงความคิดเห็นอยู่แล้วเนาะขอแค่อยู่ในกฎเกณฑ์ก็ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะบางคนอาจจะไม่ได้ตามดู stream ก็อาจจะไม่รู้ว่าผมเนี่ยพูดเกี่ยวกับตัวละครนี้ไปหมดแล้วนะไม่ไม่มีอะไรจะให้พูดถึงแล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ตามดูจริงๆอ่ะก็แยกมาเป็นคลิปให้อีกทีนึงก็ได้แต่ขอบอกไปก่อนเลยว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายเกี่ยวกับ Dehya ถ้าเกิดว่าในอนาคตจะมีคลิปอะไรเกี่ยวกับ Dehya อีกขอเป็นตอนที่มีการเปลี่ยนแปลงที่มากกว่านี้ก็แล้วกันอย่างเช่นอาจจะมี fact ใหม่เข้ามีอะไรเปลี่ยนไปเยอะๆให้มาพูดถึงเนี่ยค่อยว่ากันแล้วกันเพราะตัวผมเองก็พูดมาเยอะแล้วเหมือนกันเริ่มเบื่อละ บอกไว้ก่อนเลยนะว่าในคลิปนี้เราจะไม่พูดถึง Ultimate ตัด Ultimate ทิ้งออกไปเลยเราพูดถึงแค่ จุดเด่นของเขาก็คือการลด damage นั่นเองการลด damage ของ Dehya เนี่ยก็น่าจะเห็นเห็นกันอยู่แล้วว่า skill ธาตุคือการวางพื้นเอาไว้เพื่อให้ตัวละครในทีมหรือใครก็ตามที่ยืนอยู่บนพื้นนั้นได้ buff การลดความเสียหายโดยที่แน่นอนว่า buff แบบนี้มันมีในเกมมาตั้งนานแล้วอย่างเช่นพวกซิงชิวหรือเปยโตซึ่ง Dehya ก็เป็นอีกตัวหนึ่งแต่การกัน damage ของ Dehya เนี่ยดีกว่านั้นอีกก็คือสามารถกัน damage จากพวกปฏิกิริยาแบบ transformative transformative reaction เนี่ยจะเป็นปฏิกิริยาพวกที่มันเป็นพวก damage ที่ไม่ใช่พวก amplify หรือแบบว่าบวก damage เข้าไปใน damage หลักของตัวละครอ่ะคือเป็น damage แยกของปฏิกิริยาเช่นพวก overload ชาร์จไฟฟ้า hyper bloom burgeon พวกปฏิกิริยาที่มี damage เป็นของตัวเองอ่ะพวกนั้นก็คือ transformative reaction ซึ่งถ้าลองสังเกตกันดีๆเอาแบบง่ายๆเลยผมเอาชิโรบุเนี่ยลงไปในน้ำแล้วผมกด skill ผมจะโดนชาร์จไฟฟ้าในน้ำซึ่งก็สังเกตว่าก็หน้าก็โยกปกติแล้วก็ รับ damage ประมาณ สี่ร้อย ใช่ไหม ซึ่งผมก็เอาซิงชิวเนี่ยมากด skill ธาตุเพื่อเอาลด damage จาก Rain Sword พอกดมาเนี่ย Rain Sword เนี่ยเป็นตัวกัน damage เป็นตัวลด damage ก็จริง แต่ว่าจะสังเกตว่า damage ของปฏิกิริยาธาตุที่เกิดขึ้นมันไม่ลดมันเท่าเดิมเลย แต่ซิงชิวมีการทดแทนตรงที่ว่าเวลารับ damage เนี่ยก็จะ heal ทดแทนให้อะเนาะ แต่ลองสังเกตดีๆ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครของ Dehya เนี่ยจะมีการลด damage ของปฏิกิริยาลง ตรงจุดนี้เนี่ยตอนที่ผมทำคลิปรีวิวเนี่ยผมยังไม่ได้เช็ค ผมมาเช็คทีหลัง แต่ว่าตอนนี้ผมเพิ่มข้อมูลในปักหมุดให้แล้วนะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปรีวิวก็ไปดูได้เนอะซึ่งพอการลด damage ของ Dehya สามารถลด damage จากปฏิกิริยาได้แล้วเนี่ย จริงๆ skill ตัวละครตัวนี้ถ้าเรื่องแค่เรื่องแบบ buff แบบว่าลด damage อย่างเดียวนะ เป็นลด damage ที่ค่อนข้างเทพมากๆ เพราะว่ามันสามารถลดได้ครอบคลุมมากๆ ลด damage หัก damage ไปครึ่งหนึ่งปฏิกิริยาก็หักได้ ฉะนั้นเวลาเราเจออะไรที่มันตะลุมบอลใส่เราเนี่ย ถ้า skill ยังอยู่เนี่ย damage ที่เราได้รับมันจะค่อนข้างน้อยมากๆ ยกตัวอย่างอย่างเช่นสวนสัตว์ในชั้น สิบสองขีดสอง ครึ่งบนแล้วกัน ที่มันเป็นนกกับแมงป่อง phase นกกับแมงป่องเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ารำคาญมาก ทั้งกระเด็นทั้งแรงแล้วก็แถมมี overload อีก ถ้าไม่นับตรงที่ว่ามันชอบไถออกวงเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเรายืนรับตรงๆได้โดยที่เรายืนอยู่บนพื้นของ Dehya เนี่ย เราจะโดน damage จากพวกนี้ค่อนข้างน้อย เพราะว่าไม่ว่า damage อะไรที่มันเข้ามาใส่ตัวละครที่ยืนอยู่ในวงของ Dehya มันก็จะลดลงประมาณครึ่งหนึ่งไปเลย ทั้งปฏิกิริยาทั้ง damage pure ๆของตัวมอนเอง เวลาเราเจอมอนแบบเนี้ย คนที่ใช้โล่บางคนก็น่าจะรำคาญแหละ เพราะว่าโล่อะมันรับ damage แบบเราไม่โดนอะไรเลยก็จริง แต่ว่าเวลาโล่แตกเนี่ย มันก็เสียเวลาที่จะสลับตัวออกไปเปิดใหม่ ซึ่งบางทีอะระยะเวลาการใช้งานโล่อะสมมุติว่าอย่างของจงหลีใช้งานโล่ได้ ยี่สิบ วิ แต่โล่ผมแตกตั้งแต่ สิบ วิแรก เพราะว่าผมโดน damage จากอะไรก็ไม่รู้ตูมตามตูมตามตูมตามเยอะเกิน สรุปคือสุดท้ายแล้วก็ไม่มีการ damage ไม่มีโล่ เพราะโล่มันแตกเร็วเกินไป สมมุติถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย แต่ถ้ากลับกันคือถ้าสมมติว่าเราใช้เป็น Dehya เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่โดนไถออกวงเนี่ย เราสามารถยืนขาแข็งรับ damage ได้ประมาณ เก้า วิ แถมภายใน เก้า วิหรือตอนที่อยู่ในวงเนี่ย เราสามารถลด damage ที่เราได้รับไปได้เยอะมาก ถึงแม้ชิโนบุจะใส่ อี เอ็ม ล้วนเนี่ย heal ไม่ถึง สามพัน เนี่ย ก็ยังทำให้ตัวละครนะยืนอยู่ได้ เพื่อที่จะรับ damage เพื่อที่จะอะไรแบบว่าให้ตัวละครนั้นมันไม่ตายได้ทันนะซึ่งปกติสำหรับผมแล้วชิโนบุเป็นตัวที่ heal ไม่ได้แรงมาก ถ้าเกิดว่าใส่แบบเป็น Full อี เอ็ม แบบผมอะนะ ถ้าเกิดว่าโดน damage ถี่เกินเนี่ย heal ไม่ทันก็ตายเหมือนกัน อันนี้คือยืนชิวๆสบายๆ ตีทำ damage ก็ได้ ไม่ได้มีปัญหาว่าจะต้องสลับตัวมาเปิดโล่ใหม่หรืออะไร เพราะว่ายังไง skill มันก็ไม่แตกอยู่แล้ว รับได้เรื่อยๆ จนกว่าพื้นจะหมดระยะเวลาหรือมันเกินขีดจำกัดของ skill ที่มันรับได้ ซึ่งมันเยอะมากก็คงไม่มีใครใช้เกินนั้นละมั้ง ก็เป็นมอนอีกประเภทหนึ่งที่ทำให้ Dehya เนี่ยดูมีประโยชน์มากกว่าการใส่โล่ ซึ่งจะสังเกตว่าตั้งแต่พูดมาเนี่ยมันดูดีมากเลยนะวิลด damage ได้ครึ่งนึง ปฏิกิริยาก็ลดได้ กันกระแทกก็มี แต่สิ่งที่มันแย่เลยนะ คือระยะเวลาการใช้งาน พวก downtime พวกการออกแบบ skill ตัวละครที่มันแย่ๆและขัดแย้งกันในตัวเองที่สุด พูดถึงข้อดีกันมาเยอะแล้ว เราลองมาดูข้อที่มันแย่ของตัวละครตัวนี้กันบ้าง ถึงแม้ว่าการกัน damage ของ Dehya เนี่ยจะเป็นการกันแบบค่อนข้างดี ลด damage ได้กันกระแทกได้ แต่ว่าระยะเวลาของการใช้งานมันสั้นมาก รับไปสักพักหนึ่งเอ้า อยู่ดีๆ ก็กลับมากระเด็นเหมือนเดิม ทั้งๆที่พื้นยังไม่หมด แต่ว่า buff ขาแข็งอ่ะมันหายไปตั้งแต่วิที่เก้าแล้ว พอพื้นหมดปุ๊บจะวางใหม่อ้าวกำติด cooldown เพราะว่า downtime มันนานกว่า uptime cooldown ยี่สิบ ใช้งาน สิบสอง ทำให้ของดีที่เขาใส่มาในการลด damage ของตัวละครเนี่ยมันหมดเร็วมาก ทีมบางทีมยังไม่ทันจะจบ rotation ด้วยซ้ำพื้นก็หมดแล้ว หลายๆ คนก็คงจะเลือกแก้ปัญหาก็คือการวาง skill ของ Dehya ทีหลังไปเลย อย่างเช่นของผมคือใช้งานในการกัน damage เพื่อให้เอา item ยืนตีใช่ไหมแล้วก็เอาไป trigger ใช่ไหมแบบทีมเนี้ย ก็คือต้องวางเกือบสุดท้ายนู่นน่ะไม่งั้นก็คือหมดก่อนเพื่อนแน่นอน นี่คือปัญหาแรก ก็คือ downtime นั่นเอง พอเรื่องระยะเวลาการใช้งานกับ cooldown มันสวนทางกันแบบเนี้ยมันทำให้ของดีที่เขาใส่มาเนี่ยมันหายไปเร็วมาก ใช้อยู่แป๊บๆกลับมากระเด็นเหมือนเดิม ทั้งๆที่ตอนรับก็ขาแข็งดี รับ damage ได้น้อยดี แถมกลุ่มดาว ซี สอง ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะแยะมากมายด้วยนะ แต่เดี๋ยวค่อยพูดกัน ฉะนั้นจริงๆตัวละครเนี่ย skill ดี แต่ว่าดันใส่มาไม่สุดซะอย่างนั้น คือเขาสามารถเอา skill กันชะงักเนี่ยเข้าไปลงในพื้นได้เลย โดยที่ไม่ต้องเอาไปใส่ใน passive ก็คืออยู่ในพื้นแล้วให้กันชะงักตลอดกาลไปเลย ผมเชื่อว่ามันไม่ได้โกงขนาดนั้นหรอก เพราะยังไงการนำเสนอของตัวนี้มันคือการกัน damage การลด damage การกันกระแทก การกันชะงัก อะไรก็ตามก็ใส่ไปเลย ก็แทนที่จะให้ยืนอยู่ในวงแล้วขาแข็งตลอดกาลก็ไม่ทำดันไปทำให้มันเป็นเอฟเฟกต์เสริมซะงั้น ฉะนั้นพอไอ้กันกระแทกเนี่ยมันกลายเป็นเอฟเฟกต์เสริม กลุ่มดาว ซี สอง ที่เขาใส่เข้ามาเพื่อเพิ่มระยะเวลาการใช้งานของ skill ธาตุมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ในการกันกระแทกแล้ว ไม่ได้มีประโยชน์ในการกันชะงักแล้ว เพราะว่าที่เหลือคือมันจะกันได้แค่ damage อย่างเดียว สุดท้ายเรายืนรับอะไรเต็มๆ ก็กลับมากระเด็นเหมือนเดิม ฉะนั้นการออกแบบพวก downtime กับ uptime ที่ค่อนข้างแย่ แล้วก็ในฐานะตัวที่ต้องมารับแทนเพื่อนหรือกันเพื่อนตายเนี่ย พอใช้งานได้แป๊บเดียวเนี่ย นอกจากกูต้องเล่นในวงแล้วบังคับให้ผู้เล่นเล่นในวงแล้ว กันกระแทกยังอยู่ไม่เท่าระยะเวลาการใช้งานอีก Limitless เม็ดอมตาตื่น กินแล้วโฟกัสได้ไม่มีหลุด มีสารสกัดจากชาเขียว วิตามินซี วิตามิน บี หก และ สิบสอง มีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง ทานง่าย รสมะนาว พกพาสะดวก หากใครสนใจก็สามารถสั่งออนไลน์ในลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ากดสั่งไปแล้วก็ขอแถมความรักของเจ้าของช่องให้ด้วยละกันนะ ทีนี้พอพูดถึงการออกแบบตัวละครที่แย่ ตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่ห่วยมากๆในเรื่องการออกแบบตัวละคร แต่จะว่าตัวละครไม่ได้อันนี้ต้องไปว่าคนออกแบบอีกทีหนึ่งตัวละครนี้จะนำเสนอในด้านการกัน damage ทำ skill มันเป็นการลด damage ครึ่งหนึ่งแถมลดจากปฏิกิริยาได้โคตรโกงเลย แต่ดันออกแบบมาให้ใช้ได้แค่แป๊บเดียว ที่เหลือดันเอาไปลงทางด้านของ damage เพื่ออะไรเนี่ย อาวุธประจำตัวของตัวละครตัวนี้ออกแบบมาได้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกัน damage เลย คือเอามาทำไมอ่ะก็ในเมื่อจะทำให้ตัวนี้มันเป็นการกัน damage อยู่แล้ว ก็แทนที่จะทำให้เจ๊แกมันกัน damage ได้สุดๆไปเลย หรือทำให้ skill มันมีเกี่ยวข้องกับการกัน damage เช่นอาจจะรับ damage เยอะแล้วเอาไปเปลี่ยนเป็น damage อย่างอื่น หรือรับ damage ที่รับแทนเพื่อนได้น้อยลง หรือเพิ่มอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับการลด damage ก็ได้ ถึงแม้มันอาจจะทำให้อาวุธชิ้นนี้มันดูเป็นแบบ อาวุธที่ดูเฉพาะทางไปอาจจะกลายเป็นโดนัทชิ้นที่สอง สาม สี่ ห้า แต่ก็แล้วยังไงมันคืออาวุธประจำตัวพี่น้อง จะทำอะไรที่มันเฉพาะเจาะจงกับตัวละครก็ไม่ได้ว่า อาวุธก็อีกเรื่องนึง กลุ่มดาวก็อีกอย่างนึง กลุ่มดาวของตัวละครตัวนี้คือ ทุกอย่างเกือบหมดเกี่ยวกับ damage หมดเลย เกี่ยวกับการทำ damage หมดเลย ซี หนึ่ง ทำให้เราต่อยแรงขึ้น เพิ่มพลังชีวิตเรา อันนี้อาจจะมีผลกับการแบบว่ารับ damage ได้เยอะขึ้นบ้าง แต่แบบเอาจริงๆมันไม่ได้มีผลอะไรเลย เพราะเพราะปกติก็เลือดเยอะอยู่แล้ว สรุปคืออันนี้ก็คือเพิ่ม damage ให้กับ ulti กับ skill ธาตุเล็กน้อย ซี สอง จริงๆ อันเนี้ยเจตนาดี แต่ skill พื้นฐานออกแบบมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้ของใหม่ใน ซี สอง ที่เขาใส่มาเนี่ย มันไม่ได้ดีมากขนาดนั้นพอถึงจะวางรอบที่สองแล้วเพิ่มระยะเวลาการใช้อีกหกวิเนี่ย ถ้าเกิดว่าขาเราไม่แข็งแล้วเราโดนตีกระเด็นมันก็ไร้ประโยชน์ ถึงแม้จะรับ damage น้อยลง แต่ถ้ากระเด็นก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีปะวะ ซี สาม ใส่ ulti มาเป็น ซี สาม ด้วย ซี สี่ ถึงจะไม่ได้เกี่ยวกับการเพิ่ม damage โดยตรง แต่สุดท้าย ซี สี่ คือคุณก็ต้องกด ulti อยู่ดี มันคือการ heal ตัวเองกับการฟื้นพลังงานธาตุให้ตัวเอง เพื่อใช้ ulti ได้บ่อยขึ้น ซี หก ดูยังไงก็เป็น damage เพิ่มอัตรา cri เพิ่มความแรง cri เพิ่มระยะเวลาการใช้งานของ ulti ดูยังไงก็เป็น damage ชัดๆ สรุปคือกลุ่มดาวที่เกี่ยวข้องกับการทำให้มันกัน damage ได้ดีขึ้นมีหนึ่งอันก็คือ ซี สอง อาจจะมีอีกอันนึงก็คือ C ซี ห้า อ่าเพิ่มเลเวลของ skill ธาตุ แถม ซี สอง เนี่ยออกแบบมาก็ดีแหละ แต่ใช้งานกับ skill พื้นฐานมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นอยู่ดี สรุปแล้วตัวละครตัวนี้เป็นตัวที่ออกแบบมาเป็นตัวกัน damage จริงๆ ใช่ไหมวะเนี่ย นั่นคือสิ่งที่ควรจะบ่นแหละ เพราะถ้าเกิดว่าพูดว่าเออ ตัวนี้ damage ไม่แรง เพราะว่าออกแบบมาเพื่อให้เล่นเป็นตัวกัน damage มีการกัน damage ที่ดีมากๆเลยนะ กันได้เยอะมาก แต่ดันทำการกัน damage มาได้ไม่สุด และก็ไม่มีพวกกลุ่มดาวหรืออาวุธอะไรที่จะมา support เรื่องการกัน damage เพิ่มเติม แถม skill พื้นฐานก็ออกแบบมาได้ไม่สุด มันก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้กลายเป็นตัวละครที่จะกัน damage ก็กันได้ไม่สุด จะทำ damage ก็ทำได้ไม่สุดอีก นั่นแหละ คือสิ่งที่มันแย่ของตัวละครตัวนี้ เพราะว่าการออกแบบที่มันไม่ค่อยดีทำให้มันย้อนแย้งในตัวเองค่อนข้างเยอะ ถ้าถามผมคือ สมมุติว่าได้ปรับสกิล ปรับเป็นยังไงดี ผมขอแค่ง่ายๆเลย สกิลธาตุเหมือนเดิมก็ได้ เหมือนเดิมก็ได้ครับ ฟังไม่ผิด แต่ว่าพรสวรรค์พรสวรรค์ที่กดสกิลธาตุไปแล้ว แล้วทำให้กันชะงักใน เก้า วิเนี่ย เอาออก แล้วเอากันชะงักระดับเทพเนี่ยยัดเข้าไปในสกิลธาตุโดยตรงเลย วางพื้นปุ๊บ ขาแข็งตลอดกาล ในขณะที่ยืนอยู่ในพื้น ถ้ามีพื้นอยู่แล้วยืนอยู่ข้างในขาแข็งไปเลย จะทำให้มันเป็น passive มา buff เป็นระยะเวลาไปทำไมอ่ะ ในเมื่อจะทำมาเป็นกัน damage อยู่แล้ว ก็กัน damage แล้วก็กันชะงักไปในตัวไปเลย ให้มันมีตลอดไปเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มดาว ซี สอง ที่มันอยู่ในกลุ่มดาวเนี่ย เพิ่มระยะเวลาการใช้งาน หก วิเมื่อกดสกิลธาตุครั้งที่สองเนี่ย ไม่ต้องอยู่ในกลุ่มดาวหรอก ก็เอาไปใช้ใน passive อันนั้นแทนสิ ก็แค่เอากันชะงักเข้าไปอยู่ในสกิลธาตุและเอา ซี สอง เข้ามาอยู่ใน passive แค่นั้นก็ง่ายๆเลย เวลาใช้งานจริงก็กดสกิลสองรอบ สรุปคือระยะเวลาใช้งานเราใช้งานได้ สิบแปด วิ กัน damage ได้ สิบแปด วิ และขาแข็งได้ สิบแปด วิ cooldown ยี่สิบ downtime แค่ สอง วิ ฉะนั้นแค่นั้น ผมขอแค่นี้ แค่นี้มันก็โหดแล้ว โหดมากๆด้วย โหดกว่าเดิมเยอะเลย คือคุณไม่ต้องปรับเรื่อง damage ไม่ต้องปรับกลุ่มดาวอย่างอื่นเลย ไม่ต้องทำอะไรให้มันมา support เรื่องการกัน damage เพิ่มเติมก็ได้ กลุ่มดาวหรือสกิลอาวุธจะย้อนแย้งกันขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าปรับตามที่ผมพูดเมื่อกี้ ผมคิดว่าตัวละครเนี้ยกลายเป็นตัวละครที่เก่งมากๆอีกหนึ่งตัวในเกมนี้เลย แค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรเกี่ยวกับตัวละครนี้ที่ผมต้องการให้เขาแบบ ถ้าเกิดว่าจะปรับ ไม่มีต้องปรับอะไรอีกแล้วอ่ะ ก็คือปรับแค่นั้นก็คือผมมองว่าโหดแล้วอ่ะ แต่ถ้าถามผมว่าคิดว่าเขาจะปรับไหม ผมตอบตรงๆเลยนะครับว่า ผมคิดว่าเขาไม่ปรับครับ คิดว่าไม่ปรับแน่ๆ เขาคงคิดว่าตัวละครนี้ใช้งานได้แล้วในบางสถานการณ์ ซึ่งผมก็เห็นด้วยตรงนั้นแหละว่าโอเค จริงมันใช้ได้บางสถานการณ์ ในสถานการณ์ที่เราไม่มีโล่ ในสถานการณ์ที่ใส่โล่แล้วไม่ดี หรือใส่โล่ไม่ได้เลย มันจะทำให้เล่นยาก ตัวละครนี้น่าจะลงไปแทนได้ แต่ไหนๆก็จะทำมาแล้วอ่ะ นานๆทีมันจะมีตัวกัน damage ออกมาสักหนึ่งตัว ซึ่งนี่ก็เป็นตัวล่าสุดอ่ะ ก็ทำไมไม่ทำให้มันสุดๆกว่านี้หน่อยวะ ถึงมันจะเป็นเหตุผลเพราะว่าตัวละครนี้จะไปลงตู้ถาวรใน patch ต่อไป ผมก็ยังมองว่ามันเป็นเหตุผลที่ไร้สาระอยู่ดีที่จะทำให้ตัวละครนี้มันไม่สุดสักทางเนี่ย ก็แค่นั้นแหละครับ ในคลิปนี้ผมก็มีให้แค่นี้ จริงๆที่พูดไปก็คือเหมือนที่พูดใน stream อืมที่พูดเกี่ยวกับ Dehya ไปเลย อันนี้เอาเป็นว่าผมสรุปให้คร่าวๆก็แล้วกันนะ ก็ถ้าเกิดว่าถามว่าคุ้มไหมที่จะเปิดผมมองว่าไม่เท่าไหร่ ก็รอหลุด rate มาจากตู้ถาวร หรือถ้าสุ่มๆไปแล้วหลุดได้มาก็ลองเอามาใช้กันก็ได้ ตัวละครนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่ skill ออกแบบมาค่อนข้างดี มาก ถ้าใครไม่มีโล่หรือใครหลบไม่เก่งเนี่ยตัวละครนี้สามารถใช้ในการกัน damage กันกระแทกทดแทนได้ดีเหมือนกัน แล้วก็ในบางสถานการณ์คือกันได้เยอะมากๆ ในบางสถานการณ์คือผมมองว่าผมชอบกว่าโล่อีก ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆคือมันไม่ต้องสลับตัวมาเปิดโล่บ่อย แล้วก็ไม่ต้องกลัวแบบ โล่แตกหรืออะไรไม่ทันด้วย ขอแค่ยืนในพื้นและฮิวทันก็ไม่ตายแล้ว ส่วนใครจะมองว่าตัวละครตัวนี้กากหรือไม่เก่งก็แล้วแต่ เพราะโดยส่วนตัวผมมองว่าตัวเนี้ยไม่ไม่ได้กาก แค่ skill มันออกแบบมาห่วยแล้วแล้วก็ออกมาได้ไม่ค่อยสุด มันเลยไม่น่าแบบไม่น่าพึงพอใจ แล้วก็บางคนอาจจะไม่ชอบเลยด้วยซ้ำแล้วก็เอาจริงๆคือบางสถานการณ์ไม่ค่อยเหมาะกับการใช้งานเท่าไหร่ ใครจะมองว่ามันไม่ดีก็ไม่แปลก เพราะบางคนอาจจะไม่ชอบด้วยซ้ำ เรื่องตัวละครไม่ดีเนี่ยก็ว่ากันไม่ได้เนาะ ยังไงคิดเห็นยังไงก็เอามาแชร์กันในช่องคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บาย